อลุงเป๊กเอ้ย
เอากันลูกเออ เออ เออ เอากันลุงเป็กก่อน ก็มวนแต่นะหายลูกหาย เออเออ คุยโวโวเลยโว้ย คือคุยดีแท้ <laughs> เกินไปแล้ว
แต่บ่คุยนะ กินอิ่มนอนอิ่มแม่นคุย
เพื่อนเพื่อนเอาเบิกมึงเบาใหญ่เลย เออเออ เบาก็ไผลูก ไผ ว้าย ว้าย เบาใหญ่เลย
ไปกินข้าวดิกะ
ขี้ขาว